เราใช้ตามาตั้งแต่เกิดนะ ยันตายเลยอะสมัยอาจารย์เด็กๆ นอนอยู่ในเปลเขาอะไรมาแขวนไปข้างบนให้เราดูอะก็ต้องใช้ตามองนะพอมาเป็นวัยรุ่นเล่นเกม อยู่กับโลกโซเชียลแชทเชิดอะไรเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แถมยังทำงานยังต้องจ้องอีก จ้องจอใช้ตากันตะบี้ตะบันจะใช้ แล้วตามันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ พี่น้องมันก็ต้องมีพร่ามัวเสื่อมเป็นปกติ แล้วถ้าเผื่อมาหาหมอไทยทำไงอาจารย์บอกง่ายไปเด็ดใบฟ้าทลายโจรเลยใบฟ้าทลายโจรมีรสขมเอามาทำให้ละเอียด หรือไม่อีกวิธีหนึ่งถ้าหาใบสดไม่ได้ใช้ใบแห้ง เอาใบแห้งมาเยอะๆบดให้เป็นผงละเอียดใส่อับไว้ เวลาจะใช้ก็ตักมาผสมน้ำเสร็จแล้วเอาผ้าก๊อซวางที่ตา เอาฟ้าทลายโจรบดละเอียดใส่ให้เต็มเบ้าตา แล้วเอาอะไรมาอุดหูหน่อยนะ กันน้ำฟ้าทลายโจรมันเข้าหู แล้วหลับไปชิวๆสัก10นาที15นาที เปิดออกมานะ ตาใสปิ๊งกิ้งตาใสด้วยฟ้าทลายโจรก็ได้หมอไทยขอบอกครับ